สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเนื้อหาที่เราสนใจกันนะครับ วันนี้เราจะลองขยับมุมมองนิดนึง จากการดูว่าอดีตเป็นยังไง มาเป็นการพยายามมองไปข้างหน้า หรืออาจจะเรียกว่าทำนายอนาคตกันเลยก็ได้นะครับ ในโลกของ HR ด้วยสิ่งที่เรียกว่า predictive modeling หรือการสร้างแบบจำลองการคาดการณ์ซึ่งข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ ก็มาจากบทที่ 403 ครับ เน้นเรื่องการเอาไปใช้จริงได้เลย ภารกิจของเราวันนี้ก็คือมาทำความเข้าใจกันครับว่า เราจะใช้ข้อมูลพนักงานที่เรามีอยู่เนี่ยให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดได้ยังไง เพื่อจะคาดการณ์แนวโน้มสำคัญสำคัญ เช่น ใครใครมีความเสี่ยงจะลาออก หรือใครมีแววจะโตไปเป็นผู้นำได้ เพื่อให้องค์กรวางแผนเรื่องคนได้แม่นขึ้นนะครับ ทันท่วงทีมากขึ้น ไม่ใช่รอแก้ปัญหาอย่างเดียว ลองนึกภาพเปรียบเทียบง่ายๆนะครับ กับธุรกิจทั่วไปสมัยก่อนนู่นเลย อาจจะดูแค่ยอดขายเดือนที่แล้ว ปีที่แล้วจบ แล้วก็วางแผน แต่เดี๋ยวนี้ธุรกิจเยอะมากเลย ใช้ predictive modeling คาดการณ์พฤติกรรมลูกค้าเลยว่าจะซื้ออะไร หรือตลาดต้องการอะไร จะได้ปรับตัวเร็วๆ หลักการเดียวกันเนี่ยแหละครับกำลังถูกเอามาใช้ในงาน HR มากขึ้นเรื่อยๆ ผ่านสิ่งที่เรียกว่า People Analytics ก็คือเอาข้อมูลมาวิเคราะห์เรื่องคนนี่แหละ เพื่อคาดการณ์อนาคตพนักงาน อันนี้มันเปลี่ยนบทบาท HR ไปเยอะเลยนะครับ จากเดิมที่อาจจะแบบแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ก็กลายเป็นเหมือนนักวางแผนใช้ข้อมูลนำทางเลย
ใช่เลยค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจมาก คือการเปลี่ยนแปลงที่ว่าเนี่ย มันสะท้อนว่าบทบาท HR ยุคใหม่เนี่ยสำคัญขึ้นจริง ๆ นะคะ จากที่เมื่อก่อนอาจจะมองว่าเป็นหน่วยงานสนับสนุนเฉยๆ support function อะไรแบบนั้น ตอนนี้กลายเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนกลยุทธ์องค์กรไปแล้วอะเป็น strategic driver เลยก็ว่าได้ เพราะจริง ๆ คนนี่คือหัวใจสำคัญที่สุดนะคะ การที่เราแบบคาดการณ์วางแผนเรื่องคนได้ดีขึ้นเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องประสิทธิภาพใน HR นะ แต่มันหมายถึงความสามารถในการแข่งขัน ความสำเร็จขององค์กรโดยรวมเลยค่ะ
อือหือ ฟังดูมีพลังมากครับ งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่า ถ้าองค์กรอยากจะเริ่มใช้ predictive modeling ในงาน HR บ้างเนี่ย ควรจะเริ่มยังไงดี ขั้นแรกสุดเลยตามที่แหล่งข้อมูลบอกคือต้องกำหนดเป้าหมายให้ชัดๆก่อนเลย ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ อันนี้สำคัญมาก ๆ เหมือนเราต้องตั้งโจทย์ให้ถูกก่อนจะแก้ปัญหา เพราะถ้าโจทย์ไม่ชัดเนี่ยคำตอบที่ได้มามันก็อาจจะไม่ตรงประเด็นเท่าไหร่ เราต้องระบุให้ชัดเจนมาก ๆ แล้วก็ต้องวัดผลได้ด้วยนะคะ เช่น ไม่ใช่แค่บอกกว้างๆว่า อยากลดคนลาออก แต่อาจจะต้องเจาะจงไปเลยว่า อยากรู้ว่าพนักงานกลุ่มไหน มีความเสี่ยงสูงที่จะลาออกใน 6 เดือนข้างหน้า อะไรแบบนี้ หรืออยากรู้ปัจจัยที่ทำให้เซลล์ใหม่ประสบความสำเร็จสูงสุด เพื่อเอาไปปรับปรุงการคัดเลือก การมีเป้าหมายเฉพาะเจาะจงแบบนี้ค่ะ มันจะช่วยให้เรารู้ว่า อ๋อ ต้องไปหาข้อมูลอะไร แล้วจะวัดผลโมเดลยังไง
เข้าใจแล้วครับ คือต้องคม ต้องชัดตั้งแต่ต้นทางเลย พอมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้ว ขั้นต่อไปก็หนีไม่พ้นเรื่องข้อมูล อันนี้คือหัวใจสำคัญเลย แหล่งข้อมูลที่เรามี พูดถึงข้อมูลเยอะมากเลยครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่าต้องใช้ข้อมูลอะไรบ้าง
อ๋อ หมายความว่าถ้าเป้าหมายคือทำนายการลาออก เราก็อาจจะเน้นพวกอายุงาน ผลประเมิน ความพึงพอใจ ระยะห่างจากตำแหน่งล่าสุดอะไรแบบนี้ ไม่ใช่ว่าเอาข้อมูลเข้าอบรม Excel มาใช้ ซึ่งอาจจะไม่เกี่ยวเลยใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ การเลือกตัวแปรหรือ variables ที่มันเหมาะกับคำถามที่เราอยากรู้นะคะ คือกุญแจสำคัญเลย แล้วก็ต้องดูคุณภาพข้อมูลด้วยนะคะ ต้องถูกต้องครบถ้วนเป็นปัจจุบันระดับหนึ่ง โมเดลถึงจะน่าเชื่อถือ
โอเคครับ มีเป้าหมายชัด มีข้อมูลที่ใช่แล้ว ขั้น 3 คือลงมือสร้างแล้วก็ทดสอบโมเดล อันนี้ฟังดูเหมือนต้องใช้skill สถิติขั้นสูงเลย หรือต้องมี Data Scientist ประจำทีมเลยหรือเปล่าครับ บางองค์กรอาจจะยังไม่มีตรงนี้
เป็นคำถามที่ดีค่ะ จริง ๆ แล้วแหล่งข้อมูลที่เรามีก็แนะนำได้น่าสนใจนะคะว่า การเริ่มต้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องซับซ้อนขนาดนั้นก็ได้ เราเริ่มได้ด้วยเครื่องมือที่หลายคนคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว อย่าง Excel หรือ Google Sheets ก็มีฟังก์ชันสถิติพื้นฐาน พอดูความสัมพันธ์เบื้องต้นได้ หรือถ้ามีคนในทีมที่พอใช้โปรแกรมสถิติพื้นฐาน อย่าง SPSS หรือ R ได้บ้าง ก็จะช่วยให้วิเคราะห์ซับซ้อนขึ้นได้อีกค่ะ
อ๋อ คือไม่จำเป็นต้องโดดไป AI หรือ Machine Learning ทันที
ไม่จำเป็นค่ะ โดยเฉพาะช่วงเริ่มแรก หลักการง่าย ๆ คือ เราเอาข้อมูลในอดีตที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย เช่น ข้อมูลคนที่เคยลาออกไปกับคนที่ยังอยู่ มาให้เครื่องมือช่วยหา รูปแบบหรือความสัมพันธ์ระหว่างปัจจัยต่างๆ กับผลลัพธ์ที่เราสนใจ พอได้เหมือนเป็นสูตรหรือโมเดลคร่าวๆแล้ว ขั้นตอนสำคัญต่อมาคือทดสอบค่ะ
ทดสอบนี่คือยังไงครับ เหมือนลองให้มันทำนายสิ่งที่เราก็รู้อยู่แล้วหรอครับ เพื่อดูว่ามันเก่งแค่ไหนก่อนเอาไปใช้จริงอะไรแบบนั้นไหมครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ใช่เลย เรามักจะแบ่งข้อมูลที่มีเนี่ยเป็น 2 ส่วน ส่วนหนึ่งใช้สอนหรือสร้างโมเดล เรียกว่า training data อีกส่วนหนึ่งเก็บไว้ทดสอบ เรียกว่า test data ซึ่งเป็นข้อมูลที่เราก็รู้ผลอยู่แล้วว่าใครลาออกไปบ้าง แล้วเราก็ลองให้โมเดลที่สร้างจาก training data มาทำนายผลบน test data ดู แล้วเทียบกันว่ามันทายตรงกับความจริงแค่ไหน อันนี้เป็นการวัดความแม่นยำหรือ accuracy ของโมเดลก่อนจะมั่นใจเอาไปใช้กับอนาคตจริง ๆ ค่ะ
เห็นภาพชัดขึ้นครับ พอเราสร้างทดสอบจนได้โมเดลที่คิดว่า เออ น่าเชื่อถือพอสมควรแล้ว ขั้นต่อไปคือเอาไปใช้จริง แล้วก็ต้องมีการปรับปรุงเรื่อย ๆ ด้วย
สำคัญมากค่ะ เพราะการวิเคราะห์ทั้งหมดเนี่ยมันจะไม่มีความหมายเลย ถ้าได้ไม่ได้นำไปสู่การปฏิบัติที่ดีขึ้น สมมติโมเดลบอกว่าพนักงานกลุ่ม A เสี่ยงลาออกสูงในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ข้อมูลนี้ก็ควรจะถูกส่งต่อไปให้ผู้จัดการหรือ HR เข้าไปทำอะไรบางอย่าง เช่น เข้าไปคุยทำ stay interview หาทางช่วยแก้ปัญหาหรือเสนอโอกาสใหม่ๆ เพื่อรั้งเขาไว้ อันนี้แหละค่ะคือส่วนที่สร้างคุณค่าจริง ๆ
แล้วที่บอกว่าต้องปรับปรุงต่อเนื่องล่ะครับ หมายความว่าทำครั้งเดียวไม่พอเหรอครับ
แน่นอนค่ะ เพราะโลกธุรกิจ ปัจจัยแวดล้อมมันเปลี่ยนตลอดเวลา ปัจจัยที่เคยทำนายการลาออกได้ดีปีที่แล้ว ปีนี้อาจจะไม่ใช่ปัจจัยสำคัญที่สุดแล้วก็ได้ ดังนั้นเราก็ต้องเก็บข้อมูลใหม่ๆ ตลอดเอามาทดสอบโมเดลเดิม หรืออาจจะสร้างโมเดลใหม่เป็นระยะระยะ เพื่อให้แน่ใจว่าโมเดลเรายังทันสมัย up to date ให้ผลคาดการณ์ที่แม่นยำอยู่ กระบวนการนี้เรียกว่า iteration หรือการทำซ้ำและปรับปรุง เป็นหัวใจเลยค่ะ ของการใช้ Analytics ให้ยั่งยืน
ฟังดูเป็นกระบวนการที่ต้องทำต่อเนื่องจริง ๆ นะครับ ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพการเอาไปใช้ชัด ๆ เลย ลองมาดูตัวอย่างเคส SMEs ที่แหล่งข้อมูลให้มากันบ้างดีกว่าครับ ผมว่าน่าจะช่วยให้เห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องไกลตัว เริ่มจากเคสแรก ร้านกาแฟเมล็ดพันธุ์แห่งความฝัน พนักงานสัก 10 คน เจ้าของร้านมีคำถามในใจว่า พนักงานใหม่ที่เพิ่งรับมาเนี่ยจะอยู่ได้นานไหม เพราะเปลี่ยนคนบ่อยๆ มันก็กระทบร้านเนอะ
เป็นปัญหาคลาสสิกเลยค่ะสำหรับธุรกิจบริการเล็กๆ แบบนี้ ในเคสนี้เจ้าของร้านอาจจะไม่ได้มีระบบข้อมูลอะไรซับซ้อนนะคะ แต่เริ่มง่ายๆเลย รวบรวมข้อมูลพนักงานเก่าๆ ที่เคยอยู่แล้วออกไป เทียบกับคนที่ยังอยู่ ลองดูปัจจัยง่ายๆ ที่พอเก็บได้ เช่น อายุตอนเข้าทำงาน เคยทำร้านกาแฟมาก่อนไหม ทัศนคติที่เห็นตอนสัมภาษณ์อาจจะให้คะแนนง่าย ๆ หรือแม้แต่ระยะทางจากบ้านมาร้าน จากการวิเคราะห์ในตัวอย่างสมมุตินี้ค่ะ ก็พบเรื่องน่าสนใจว่า พนักงานที่อาจจะประสบการณ์ตรงน้อยกว่า แต่แสดงออกว่ามีทัศนคติบวกมากๆ กระตือรือร้นดูเข้ากับร้านได้ดี กลับมีแนวโน้มจะอยู่กับร้านได้นานกว่ากลุ่มที่แบบโปรไฟล์ดี ประสบการณ์เยอะ แต่ทัศนคติกลางๆ ไม่ได้ดูผูกพันเป็นพิเศษ
อ๋อ ผลลัพธ์ก็คือ เจ้าของร้านเลยลองปรับเกณฑ์คัดเลือกพนักงานใหม่ เพิ่มน้ำหนักให้เรื่องทัศนคติ ความเข้ากันได้กับทีมมากขึ้น คู่กับประสบการณ์ ผลคืออัตราลาออกของพนักงานใหม่ลดลงจริง ๆ ได้คนที่อยู่นานขึ้น
แต่ถ้าตั้งคำถามถูก พยายามหาคำตอบจากข้อมูลที่มี มันก็ช่วยให้ตัดสินใจดีขึ้นได้แล้ว แน่นอนว่าการวัดผลเรื่องทัศนคติก็อาจจะต้องพยายามทำให้เป็นระบบนิดนึง ไม่ใช่แค่ความรู้สึกล้นๆของคนสัมภาษณ์นะคะ
น่าสนใจมากครับ มาดูเคส 2 กันบ้าง บริษัทสตาร์ทอัพไอทีโค้ดคิด พนักงานสัก 40 คน ส่วนใหญ่เป็นโปรแกรมเมอร์ ผู้บริหารอยากหาคนที่จะเป็นผู้นำทีมหรือ Tech Lead ในอนาคต แต่ไม่แน่ใจว่าจะดูจากอะไรดี นอกจากแค่เขียนโค้ดเก่งอย่างเดียว
เคสนี้ซับซ้อนขึ้นมาหน่อย แต่ก็ยังทำได้ค่ะ บริษัทอาจจะเก็บข้อมูลหลากหลายขึ้น เช่น ผลประเมินย้อนหลังที่ไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิค แต่ดูเรื่องการแก้ปัญหา ความคิดริเริ่ม การทำงานกับคนอื่น ข้อมูลจาก peer feedback ที่อาจจะถามเรื่องการสื่อสาร การช่วยเหลือเพื่อน หรือความเป็นผู้นำ ข้อมูลการมีส่วนร่วมในโปรเจกต์ การแสดงความเห็นในที่ประชุม หรืออาจจะมีข้อมูลทักษะอื่น ๆ ที่เกี่ยวกับ leadership ในสายเทคโดยเฉพาะ แล้วก็เอาข้อมูลพวกนี้มาวิเคราะห์หาความสัมพันธ์กับศักยภาพในการเป็นผู้นำที่อาจจะประเมินโดยผู้บริหาร หรือดูจากพฤติกรรมที่แสดงออกค่ะ
แล้วผลลัพธ์ในเคสนี้เป็นยังไงครับ
ผลก็คือระบบมันช่วยคัดกรอง ช่วยชี้เป้าได้ว่า มีโปรแกรมเมอร์คนไหนบ้างที่ดูมีแววโดดเด่นด้าน leadership potential อาจจะเจอสัก 3-4 คนทำให้ผู้บริหารโฟกัสได้ถูกจุด ในการจัดทำแผนพัฒนาหรือ development plan ให้คนกลุ่มนี้ เช่น ส่งไปอบรมเพิ่ม หรือให้ลองทำโปรเจกต์ที่ท้าทายขึ้น เป็นการเตรียมคนสำหรับตำแหน่งผู้นำในอนาคตอย่างมีแบบแผนค่ะ
โห เป็นการใช้ข้อมูลต่อยอดไปสู่ Talent Development ที่ชัดเจนมากครับ สุดท้ายเคส 3 บริษัทตัวแทนประกัน Strong Broker พนักงานขายสัก 30 คน มีหลายทีม ผู้จัดการอยากคาดการณ์ว่าทีมขายไหน น่าจะทำยอดทะลุเป้าในไตรมาสหน้า จะได้วางแผนสนับสนุนถูก
ในธุรกิจที่วัดผลด้วยยอดขายชัดเจนแบบนี้ การคาดการณ์ประสิทธิภาพยิ่งสำคัญเลยค่ะ ข้อมูลที่ใช้ได้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะคะ เช่น สถิติยอดขายย้อนหลังของแต่ละทีม จำนวนกิจกรรมการขาย เช่น โทรหาลูกค้า นัดหมาย ขนาดฐานลูกค้าที่ดูแล อาจจะมีข้อมูลอื่นเสริม เช่น ความถี่ประชุมทีม หรือคะแนนความพอใจลูกค้าของทีมนั้นๆ เอาข้อมูลเหล่านี้มาสร้างโมเดลทำนายยอดขายไตรมาสหน้าค่ะ
แบบนี้ก็เหมือนพยากรณ์ยอดขายเลย แต่ลงลึกระดับทีม ผลลัพธ์คืออะไรครับ
ผลลัพธ์สำคัญคือโมเดลไม่ได้แค่ช่วยชี้เป้าทีมที่น่าจะทำได้ดีนะคะ ซึ่งอาจจะให้รางวัลไป แต่ที่สำคัญกว่าคือมันช่วยส่งสัญญาณเตือนล่วงหน้าได้สำหรับทีมที่ดูมีความเสี่ยงจะทำยอดไม่ถึงเป้าทำให้ผู้จัดการเข้าไปดูได้ทันว่าเกิดอะไรขึ้น ต้องการความช่วยเหลืออะไรไหม เช่น ต้องการโค้ชเพิ่มไหม หา prospecting ยาก หรือมีปัญหาในทีมที่ต้องแก้ ก่อนที่ผลงานปลายไตรมาสจะออกมาไม่ดีจริง ๆ สุดท้ายก็ช่วยให้ภาพรวมบริษัทไปถึงเป้าได้ค่ะ
ชัดเจนเลยครับ ทั้ง 3 เคสทำให้เห็นเลยว่า predictive modeling ไม่ใช่เรื่องไกลตัว หรือจำกัดแค่บริษัทใหญ่ ๆ แต่ SME ก็เอาหลักการไปปรับใช้ได้จริง ตามบริบทตัวเองเลย นอกจากขั้นตอนตัวอย่างแล้ว แหล่งข้อมูลยังมีข้อควรพิจารณาเพิ่มเติมที่น่าสนใจด้วยนะครับ อย่างแรกเลยที่ย้ำคือ อย่าไปคาดหวังว่าโมเดลมันจะแม่น 100%เป๊ะ
ประเด็นนี้สำคัญมากค่ะ ต้องเข้าใจว่าโมเดลคาดการณ์เนี่ยมันเป็นเครื่องมือช่วยเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจให้ถูก ไม่ใช่ลูกแก้ววิเศษที่บอกอนาคตได้เป๊ะๆ มันช่วยลดความไม่แน่นอนลง ให้ข้อมูลเชิงลึกที่เราอาจจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าหรือสัญชาตญาณอย่างเดียว ดังนั้นการตัดสินใจโดยมีข้อมูล มีโมเดลสนับสนุน ถึงจะไม่100%ก็ยังดีกว่าตัดสินใจด้วยความรู้สึกหรือประสบการณ์ส่วนตัวล้วนๆแน่นอนค่ะ
และอีกคำแนะนำคือ ให้เริ่มง่ายๆ ไม่ต้องกลัวว่าจะซับซ้อน ใช้เครื่องมือที่คุ้นเคยก่อนได้
เห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะ การ start small ค่อยๆ เรียนรู้พัฒนาไปเรื่อยๆ เป็นแนวทางที่ดีที่สุด อาจจะเริ่มจากโปรเจกต์ง่ายๆ เห็นผลเร็วๆ ก่อน เพื่อสร้างความมั่นใจให้คนในองค์กรเห็นประโยชน์ แล้วค่อยๆ ขยับไปใช้เทคนิคหรือเครื่องมือที่ซับซ้อนขึ้นเมื่อพร้อมเมื่อเข้าใจมากขึ้น อย่างที่บอกไปตอนต้น ถ้าต้องการความแม่นยำสูงขึ้น ข้อมูลซับซ้อนมาก ก็อาจจะต้องไปดูเทคนิคสถิติที่เฉพาะทางมากขึ้น เช่น พวก regression classification อะไรพวกนั้น ซึ่งก็ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะ
สุดท้ายมีการพูดถึงประเด็นเรื่องจริยธรรมด้วย ซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ต้องระวังมากๆเลยนะครับ ในการเอาข้อมูลคนมาใช้แบบนี้
ใช่ค่ะ เรื่องนี้ละเอียดอ่อนและสำคัญอย่างยิ่งยวดเลย เพราะเรากำลังใช้ข้อมูลเพื่อวิเคราะห์ หรือคาดการณ์สิ่งที่มันอาจจะกระทบอนาคตการทำงานของพนักงานโดยตรง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผลงาน เลื่อนตำแหน่ง หรือแม้แต่ความเสี่ยงในการออกจากงาน องค์กรต้องให้ความสำคัญสูงสุดเลยค่ะ กับความเป็นส่วนตัวของข้อมูล Data Privacy และการนำผลไปใช้อย่างมีจริยธรรม Ethical use ต้องมั่นใจว่ากระบวนการทั้งหมดมันโปร่งใส เป็นธรรม ไม่นำไปสู่การเลือกปฏิบัติ หรือตัดสินที่ไม่ยุติธรรมกับใคร การสื่อสารกับพนักงานอย่างเปิดเผย เรื่องวัตถุประสงค์ วิธีการใช้ข้อมูล ก็เป็นส่วนสำคัญค่ะ ในการสร้างความไว้วางใจ
ชัดเจนครับ สรุปได้ว่าการนำ predictive modeling มาใช้ในงาน HR เนี่ยไม่ใช่เรื่องอนาคตไกลตัวแล้วนะครับ แต่เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่กำลังเข้ามามีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็อาจจะกลายเป็นทักษะจำเป็นเลยสำหรับ HR ยุคใหม่ ที่จะช่วยให้องค์กรสร้างความได้เปรียบ การที่เราสามารถมองเห็นแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับคนได้ล่วงหน้าเนี่ยจะช่วยให้เราวางแผน จัดสรรทรัพยากร ตัดสินใจได้ฉลาดขึ้น สนับสนุนให้องค์กรโตอย่างยั่งยืนครับ
เป็นการเปลี่ยนจากการทำงานแบบตั้งรับ หรือ reactive ที่รอแก้ปัญหา ไปสู่การทำงานเชิงรุก หรือ proactive ที่คาดการณ์ป้องกันปัญหา หรือสร้างโอกาสใหม่ๆ ได้จริง ๆ ค่ะ
ใช่เลยครับ ก็หวังว่าการคุยกันวันนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้หลาย ๆ ท่าน กล้าที่จะลองเอาข้อมูลที่มีอยู่มาใช้ประโยชน์มากขึ้นนะครับ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงในองค์กร
และขอปิดท้ายด้วยข้อคิดที่ดิฉันคิดว่าสรุปแก่นเรื่องนี้ได้ดีมาก ดัดแปลงจากแนวคิดในแหล่งข้อมูลของเรานะคะ หัวใจสำคัญของการวิเคราะห์เชิงคาดการณ์ไม่ใช่แค่การพยายามบอกอนาคตให้แม่นที่สุด แต่คือการที่มันช่วยให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้นในวันนี้เพื่อสร้างอนาคตที่เราต้องการ เน้นย้ำที่คำว่าการตัดสินใจที่ดีขึ้นค่ะ นี่คือคุณค่าที่แท้จริง
เป็นข้อคิดที่ยอดเยี่ยมแล้วก็นำไปปรับใช้ได้จริงเลยครับ ขอบคุณสำหรับข้อมูลและมุมมองที่น่าสนใจในวันนี้มากครับ